ค่ะมาดูแพทเทิร์นไซส์นี้กันนะคะ ก็แพทเทิร์นกางเกงขาตรงค่ะทุกคนก็ตามรูปที่ขึ้นเลยนะคะสำหรับชุดนี้ลูกค้าสั่งซื้อทั้งชุดเลยค่ะเราจะมาดูแพทเทิร์นกางเกงก่อนนะคะขออธิบายวิธีวางผ้าตัดนะเมื่อเราสั่งซื้อแพทเทิร์นหรือเวลาเราสร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้วเราก็จะได้แพทเทิร์นแบบนี้ค่ะเป็นชิ้นหน้านะคะแล้วก็ชิ้นหลังแบบนี้ค่ะแล้วก็มีกระเป๋าแบบนี้นะคะนี่เราก็จะต้องไปวาง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้อ่ะกางเกงตัวนี้เป็นการสร้างแบบว่าขอบในตัวนะคะใครสนใจมีคลิปสอนนะคะทุกคนไปดูได้ค้นหาช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บแล้วก็ ดูคำว่าสร้างแบบกางเกงขอบในตัวเราก็จะเจอแพทเทิร์นกางเกงแบบนี้ค่ะนะคะเมื่อมีการสอนสร้างคือจะต้องมีการวัดขอบในตัวเลยนะคะก็สร้างเสร็จแล้วเราถึงมาตัดต่อขอบแบบนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้เราจะตัดต่อเท่าไหร่ก็ได้จะเป็นสองนิ้วสามนิ้วได้หมดนะคะก็ตัวนี้ตัดต่ออยู่แค่สองนิ้วไม่เอาใหญ่มากนะคะกางเกงขอบในตัวจะมีข้อดีตรงที่ว่าเหมาะกับเป็นกางเกงซิปหลังหรือซิปข้างนะคะเพราะว่าจะใส่สบายค่ะแล้วเวลาเราแก้ตะเข็บก็จะแก้ง่ายด้วยค่ะนะคะเพราะว่าเวลาเราเย็บก็จะเย็บง่ายสำหรับมือใหม่ง่ายกว่าขอบโค้งนะคะก็เมื่อเราได้แพทเทิร์นไปแล้วเราก็ไปวางตัดนะคะทุกคนชิ้นนี้นะคะก็คือเป็นขอบเราก็จะต้องตัดออกนะคะตรงนี้นะที่อ้อยแปะสกอตเทปไว้เนี่ยก็คือไปตัดออกแล้วไปวาง ไปวางผ้าตัดค่ะก็วางชิ้นหน้าสองชิ้นชิ้นหลังสองชิ้นเราก็จะได้กางเกงหน้าสองชิ้นหลังสองชิ้นนะคะวางผ้าประกบกันแล้วก็วางขึ้นมาเนี่ยส่วนสำหรับตรงขอบที่เราตัดออกตรงนี้เราก็เอาผ้าเนี่ยเอาแพทเทิร์นเนี่ยไปวางที่ผ้ากาวสองชิ้นแล้วก็ตัวผ้าสองชิ้นเราก็จะเอาชิ้นนี้มาต่อที่ มาต่อที่ชิ้น ชิ้นตัวกางเกงหนึ่งชิ้นแล้วก็ แล้วก็ทำเป็นสาบหลบหนึ่งชิ้น ค่ะสำหรับกางเกงขอบในตัวนะคะเราก็จะได้ ขอบแบบนี้ค่ะก็คือเราจะต้องตัดผ้าสองชิ้นแล้วก็กาวสองชิ้นนะคะที่เราตัดสองชิ้นเพราะว่าอีกหนึ่งชิ้นน่ะหนึ่งชิ้นเราจะมาต่อที่ตัวกางเกงแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งมาเป็นชิ้นหลบสาบเพราะว่าสาบของเขาก็คือจะต้องเป็นชิ้นเดียวกันนะคะเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้หน้าหลังทำเหมือนกันค่ะแต่สำหรับใครถ้าเกิดว่าอยากจะมีซิปหลังเราก็ต้องต่อตรงนี้นะคะนี่จับแบบนี้ กลิ้งแค่ส่วนเดียวแบบนี้แต่ว่าเวลาเรากลิ้งออกมาเนี่ยเราจะต้องมีรอยต่อตรงนี้เพราะว่าเรามีซิปหลังนะคะเราก็จะต้องตัดผ้าสี่ชิ้นกาวสี่ชิ้นเหมือนกันค่ะนะคะแต่ถ้าเราเป็นทบถ้าเราเป็นซิปข้างหรือซิปหน้าน่ะก็หรือถ้าเราเป็นซิปข้างเราก็วางทบอย่างนี้ได้เลยค่ะเท่ากับว่าข้างหน้าเราจะไม่มีรอยต่อเหมือนแบบนี้นะคะก็เป็นกางเกงแบบนี้ค่ะส่วนสำหรับกระเป๋าถ้าเรามีผ้าทำกระเป๋าแล้วก็เอาผ้าทำกระเป๋าแต่ถ้าผ้ากางเกงเราเหลือเราก็ใช้ผ้ากางเกงทำกระเป๋าก็ได้ค่ะนะคะก็วิธีการเย็บก็มีสอนนะคะทุกคนสามารถเข้าไปค้นดูได้ค่ะก็นี่สำหรับกางเกงก็จะเป็นแบบนี้เราจะได้แพทเทิร์นหน้าหลังแล้วก็ขอบแล้วก็ แล้วก็กระเป๋านะคะ ส่วนสำหรับเสื้อนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทั้งชุดค่ะ เสื้อลักษณะของเสื้อจะเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ ทุกคนเนี่ยดูรูปแทรกด้วยนะคะ ก็เราจะได้แพทเทิร์นแบบนี้นะคะนี่คำว่าเสื้อตัวปล่อยตรงข้างหน้านี่เราก็จะมีเกล็ดด้วยนะคะ มีเกล็ดข้างนิดหนึ่งใต้ทรงนะคะ นี่แบบนี้ค่ะลืมวาดนะ นี่ค่ะ มีเกล็ดตรงนี้นะ เวลาเราวางเราก็วางทบผ้าคำว่าทบผ้าก็หมายถึงเราจับผ้าประกบกัน แล้วก็เอาตรงกลางหน้าเนี่ยวางให้ชิดขอบผ้าเลยค่ะนะคะ เมื่อเรากลิ้งแผ่ออกมา เขาก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ส่วนสำหรับข้างหลังนี่เป็นเสื้อที่สวมหัวลงเพราะเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ ใส่ไม่ ใส่ง่ายใส่สบาย เพราะว่าเราจะไม่มีเกล็ด เราจะมีเกล็ดแค่ใต้ทรง เพื่อให้มองดูเข้ารูปนิดๆ มองดูไม่ปล่อยเกินไปนะคะ ก็วิธีการสร้างนี่เราก็จะสร้างอยู่ที่อกบวกสิบเซน แล้วก็สะโพกนี่บวกแปดเซนนะคะ ส่วนสำหรับตรงข้างเนี่ยเราจากเวลาเราขีดแพทเทิร์นนะคะ เราจะขีดจากเส้นอกมาถึงเส้นสะโพกนี่ได้เท่าไหร่ เราก็ตรงช่วงตรงเนี้ยตรงเส้นเอวน่ะเราวัดเข้ามาได้หนึ่งเซนหรือครึ่งเซนหรือเซนครึ่งได้หมดนะคะเนี่ยเราก็จะได้ตัวเสื้อตัวหลวมค่ะ ส่วนสำหรับเกล็ดหลังจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่สำหรับตัวนี้ทำให้ไม่มีนะคะนี่เราจะเป็นทบหลังก็ได้ ทบหลังก็เหมือนทบหน้าที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าใครจะต่อซิปหลังเราก็ต่อวางผ้าให้มีรอยต่อตรงนี้ เราจะใส่ซิปหลังก็ได้ค่ะสำหรับเสื้อทรงนี้นะ ใครชอบแบบใส่สบายแบบเวลาสวมเราจะไม่ลำบากมากอ่ะก็ใส่เป็นซิปหลังได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากต่อ ก็ทำเป็นซิปทำเป็นแบบว่าเสื้อทบหน้าทบหลังแล้วก็สวมหัวได้ค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่เนี่ยแนะนำให้เป็นเสื้อแบบทบหน้าทบหลังดีกว่านะคะ ไม่ต้องมีซิป เพราะว่าการใส่ซิปสำหรับมือใหม่ก็จะยากหน่อยนะคะ ก็ลองไปทำดูค่ะ นี่อ้อยคำนวณออกมาแล้วนะ ว่าหัวเขาสวมลงนะคะ เนี่ยคอกว้างตัวนี้นะคะ สำหรับคอกว้างตัวนี้อ้อยเอาเข้าอยู่ที่ประมาณ ประมาณนี้นะคะแพทเทิร์นอ่าสำหรับแพทเทิร์นตัวนี้ถ้าใครสั่งแพทเทิร์นอ่ะอ้อยจะให้ช่วงคอที่เราตัดออกเนี่ยไปด้วย ถ้าเราตัดตัวแรกแล้ว เพราะว่าแพทเทิร์น แพทเทิร์นเนี่ยเราสามารถตัดได้เป็นสิบสิบตัวเลย โดยที่เราจะใช้โครงเดิมนะคะ ถ้าคับไปหลวมไปเราก็แก้ตะเข็บข้างออกเนี่ยเนี่ยขีดที่แพทเทิร์นเอาแปะกระดาษไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหลวมไปเราก็ขีดเข้ามาได้เลย แต่ถ้ามันถ้าเกิดว่ามองดูคับไปเราต้องแปะกระดาษแล้วก็ขีดแต่งได้เลยค่ะนะคะ ถ้ารอบอกออกหนึ่งนิ้วเราก็ขีดจากแพทเทิร์นเนี่ยหนึ่งกระเบียดค่ะ ทั้งรอบเลยอ่ะถ้าเอวได้ก็ไม่ต้องขีดเอาแค่อกก็ได้เอาแค่สะโพกก็ได้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลังนะคะแพทเทิร์นนะส่วนสำหรับตรงคอเนี่ยถ้าเกิดเราได้ไปอ้อยก็จะให้ไปเพราะว่าอยู่กับอ้อยก็ไม่มีประโยชน์นะคะเผื่อใครแปลงแพทเทิร์นเป็นเราก็แปะคอไปที่เดิมค่ะนะคะแปะคอไปเราสามารถที่จะวาดเป็นคอกลมก็ได้คอแหลมก็ได้โดยที่ใช้โครงอันเดิมได้ค่ะสำหรับใครที่แปลงแพทเทิร์นเป็นนะก็ลองไปทำดูค่ะนะคะ เนี่ยสำหรับการปิดคอเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่า ทุกคนต้องไปเรียนรู้เองตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเราคอลึกมากกว่านี้เราต้องปิดคอมากกว่านี้ เพราะว่าการปิดคอน่ะจะทำให้คอเรากระชับคอไม่เปิดอ้านะคะ ก็จะได้แพทเทิร์นไปแบบนี้ชิ้นหน้าชิ้นหลังสาบคอหน้านี่ก็คือก๊อปออกมาให้แล้วเนี่ยแพทเทิร์นเมื่อคอน่ะเมื่อเสร็จแล้วเขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ คอกว้างอยู่ที่ประมาณนี้ ส่วนสำหรับคอหลังก็จะเป็นแบบนี้ถ้าทบผ้านะคะ ถ้าเราทบผ้าข้างหลังเราจะตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดวางแบไปเลย แต่ถ้าเกิดเราเอาซิปหลังเราก็ต้องตัดแบบนี้ เนี่ยผ้าสองชิ้นกาวสองชิ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าตัดทบแบบนี้ก็คือกาวหนึ่งชิ้น ผ้าหนึ่งชิ้นค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นแขนค่ะ แขนกระบอกธรรมดานะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ หัวแขนอันนี้อ้อยทำให้สำหรับมือใหม่ที่ใส่แล้วสบายนะคะ คือหัวแขนไม่สูงมาก แล้วเวลาใส่ก็จะมีเนื้อแขนที่ทำให้เราไม่คับหัวแขนมากเกินไปค่ะ ใครสนใจก็มาสั่งได้นะคะสำหรับขั้นตอนการอธิบายอ้อยก็มีสอนไว้เยอะนะคะ ทางช่อง YouTube นะ หรือทางเพจนะ ช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บค่ะ ทุกแพลตฟอร์มใช้ชื่อนี้ค่ะ วาสนาสอนตัดสอนเย็บนะคะ ก็ไปดูวิธีการสร้างแบบ การวางผ้าตัด การตัดเย็บอ้อยลงมาเยอะมากค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อ้อยทำแพทเทิร์นขายนะคะ เมื่อทุกคนดูคลิปของเราก็เกิดความไว้วางใจ ก็รู้สึกว่าถ้าสั่งไปก็น่าจะตัดได้ดี ก็ทุกคนก็มาสั่งซื้อกับอ้อยแบบนี้นะคะ ก็เป็นคลิปอธิบายเฉยๆนะคะ ว่าวิธีการวางผ้าตัดค่ะ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะสำหรับกางเกงก็วัดสามจุดค่ะนะคะ ถ้าใครสั่งกางเกงนะก็วัดเอวสะโพกความยาวกางเกงค่ะ แล้วก็ส่งรูปทรงกางเกงมา ว่าจะเอาเป็นกางเกงขาม้าขาตรงขากระบอกขาเดฟได้หมดนะคะ ก็วัดแค่สามจุด ส่วนสำหรับเป้า ถ้าวัดไม่เป็นไม่ต้องวัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ไซส์มาตรฐานให้ เพราะว่าถ้าวัดไม่เป็นวัดมาว่าก็ต้องปรับไซส์ให้อยู่ดี ส่วนสำหรับเสื้อจะวัดยาก ส่วนสำหรับเสื้อจะวัดเยอะหน่อยนะคะ จะเป็นห้าจุดค่ะ ก็คืออกเอว ส่วนสำหรับเสื้อจะวัดเยอะหน่อยนะคะ ทุกคนวัดอกเอวสะโพกแล้วก็ความยาวเสื้อ ความยาวเสื้อเวลาเราวัดนะคะ ก็คือวัดแบบนี้ นะคะ วัดแบบนี้ค่ะ วัดจากไหล่ของเราข้างคอของเรานะคะ วัดมาที่ความยาวของเราว่าจะลงถึงสะโพกหรือเหนือสะโพกอะไรก็ว่าไปตัวนี้ลูกค้าสั่งไว้ที่ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะอ้อก็จะต้องวัดจากไหล่ที่แพทเทิร์นอะลงมา ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ส่วนสำหรับลูกค้าอยากสั่ง ยาวเท่าไหนก็ต้องวัดจากข้างคอลงมานะคะ เพราะเวลาเราวัดแพทเทิร์นเราไม่สามารถที่จะวัดจากเอวลงมาได้นะคะนี่ต้องวัดจากไหล่ลงมานะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ ยี่สิบสอง นิ้วแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้โครงเสื้อที่ใกล้เคียงกับแบบที่เราต้องการ ส่วนสำหรับแขนแล้วก็วัดจากเนี่ยจากหัวแขนลงมาค่ะ แล้วก็วัดมาจะเลยข้อศอกเหนือข้อศอกอะไรก็ว่าไปนะคะ ตัวนี้แขนอยู่ที่ประมาณสี่ส่วนก็ยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วครึ่งค่ะ จะวัดเป็นหลักนิ้วหรือหลักเซนก็ได้นะคะ แต่เวลาสร้างแบบอ้อยทำเป็นหลักเซนค่ะ แต่เวลาวัดเช็ครอบอกนะคะ เราก็จะ วัดเป็นหลักนิ้วให้ค่ะ อย่างลูกค้าตรงนี้อกจริงของเขาอยู่ที่ สี่สิบ เพราะฉะนั้นแพทเทิร์นน่ะเมื่อเสร็จแล้วน่ะ จะเมื่อเราปิดเกล็ดอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะจะอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะ บวกอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ก็เท่ากับว่าอกตัวนี้เมื่อแพทเทิร์นได้ไป ได้ สี่สิบสอง ลูกค้าก็บอกว่าต้องอกประมาณนี้ เพราะว่าเขาเวลาเขาสั่งซื้อเสื้อเขาก็จะสั่งไซส์อก สี่สิบสอง ที่เสร็จแล้วนะคะ ส่วนสำหรับตรงเอวเขาบอกว่าจะมีปัญหาตรงที่ว่า เพราะว่าเป็นคนที่อกและเอวเนี่ยก็คือแตกต่างกันอย่างเสื้อเนี่ยแตกต่างกันหนึ่งนิ้ว เอว สี่สิบเอ็ด นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็สามารถระบุมาได้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะวัดจากตัวเสื้อก็ได้นะคะ วัดจากตัวเสื้อส่งมาก็ได้ หรือว่าจะวัดจากตัวของเราก็ได้ วัดที่พอดีตัว อกเอวสะโพกความยาวเสื้อความยาวแขนค่ะ หรือจะวัดจากเสื้อที่เสร็จสำเร็จแล้วก็คือวัดเอาเสื้อวางแบแล้วก็วัดมาอย่างเนี้ยค่ะ เนี่ยเสื้อเราวางแบแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็วัดช่วงอกนะคะอ่ะสมมุติว่าแบเสื้อออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็วัดอ่ะช่วงอกนี่ได้ สมมุติว่าได้ยี่สิบ แสดงว่าเสื้อตัวนี้เมื่อเสร็จแล้วจะอยู่ที่สี่สิบ ช่วงเอวก็ทำเหมือนกันค่ะ วัดอย่างนี้นะคะ วัดแบมาอย่างนี้อ่ะได้สมมุติได้สิบแปด ก็เท่ากับว่าตัวนี้ได้สามสิบหกนะคะ เอวสามสิบหกเสร็จแล้ว สะโพกก็เหมือนกันทำแบบนี้อ่ะช่วงชายมาอ่ะสมมุติว่าได้สี่สิบ ได้ที่ยี่สิบเอ็ด ก็เท่ากับว่าสะโพกตัวนี้เมื่อเสร็จแล้วจะอยู่ที่สี่สิบสองนะคะ ก็วัดแบบนี้ค่ะ คือเราวัดเท่าเดียวนะคะ แต่เราทำไมถึงบวกไป เพราะว่าเรามีชิ้นล่างที่เป็นชิ้นหลังนั่นเองนะคะ ก็สนใจมาสั่งซื้อได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ